สวัสดีค่ะ นิภาภรณ์ ธีระกนกค่ะ ในนามนายกสมาคมศิษย์เก่า MBA KKU ขอเป็นตัวแทนสมาคมศิษย์เก่า MBA KKU ของเรา เป็นตัวแทนของรุ่นพี่ทั้งหมด เพื่อแสดงความยินดีกับมหาบัณฑิตทุกๆท่าน ความเป็นมหาบัณฑิตนี้นอกจากที่จะหมายถึงผู้ที่ประสบผลสำเร็จ จบการศึกษาขั้นปริญญาโทแล้วมันหมายถึง ท่านเป็นผู้ทรงความรู้แล้วก็ทรงปัญญาอีกด้วย ข้อคิดที่อยากจะฝากให้กับทางมหาบัณฑิตที่จะต้องคิดต่อไปก็คือเมื่อเราจบการศึกษาไปแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงที่เราจะแสดงให้เห็นว่าเราเป็นผู้รู้ที่แท้จริง คือมหาบัณฑิตที่แท้จริงเนี่ยมันจะต้องเป็นที่พึ่งของสังคมได้ นอกเหนือจากการที่เลี้ยงดูตัวเอง เลี้ยงดูครอบครัว เลี้ยงดู ธุรกิจของตัวเอง เราจะต้อง ทำกิจในขั้นสูงต่อไปคือต้องช่วยเหลือส่วนรวม แล้วก็ช่วยเหลือสังคม เพราะว่าสังคมเมืองและสังคมประเทศชาติจะไม่มีทางอยู่รอดเลย ถ้าเกิดว่าเรามัวแต่คิดถึงแต่เรื่องส่วนตัวโดยพิจารณาช่วยเหลือสังคมรอบด้าน ในการทำงานทุกวันนี้นะคะเรื่องเกี่ยวกับความรู้แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆ มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วในช่วงข้ามคืน ข้ามชั่วโมง ข้ามวินาทีกันเลย ก็เลยอยากจะให้ทางมหาบัณฑิตจะต้องศึกษาพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องความรู้แล้วก็ทักษะต่างๆ เกี่ยวกับเทคโนโลยีที่ก้าวข้ามเข้ามาในชีวิตอย่างรวดเร็ว แล้วก็ในโอกาสนี้ขอถือโอกาสอำนวยอวยพรให้ท่านมหาบัณฑิตทุกท่าน มีการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีอายุวรรณะสุขภละ แล้วก็มีความสุขทุกๆท่านนะคะ ขอแสดงความยินดีอีกครั้งค่ะ